ยงโมเรากันมั่งค่ะวันนี้ไปฟังความรู้สึกของประชาชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชต่อเหตุการณ์แผ่นดินไหวและก็ได้ร่วมส่งกำลังใจไปให้กับผู้ประสบภัยและก็การทำงานของเจ้าหน้าที่กันค่ะ
รัฐบาลที่ได้เยียวยารากหญ้า
รัฐบาล
ก็หวังว่ายางพาราน่าจะ
คนพอถอนตังค์เสร็จอาจจะมาจับจ่าย
ภัยพิบัติในครั้งนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจเนาะเราที่อยู่ภาคใต้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายค่ะทั้งเจ้าหน้าที่ที่กำลังทำงานกันอย่างหนักเราก็ติดตามผ่านสื่อช่องทางต่างๆนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนรวมถึงญาติพี่น้องของผู้ประสบภัยค่ะที่เฝ้ารอการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยความหวังไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามค่ะไม่ว่าจะเจอ ญาติพี่น้องของท่านในรูปแบบไหนก็ตามเนี่ยเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่ ส่งกำลังใจให้พาผู้ประสบภัยได้กลับบ้านทุกๆคนในนามของชาวใต้ค่ะขอเป็นกำลังใจให้ในวันนี้ค่ะ
เยียวยารากหญ้า
รัฐบาล
ก็หวังว่ายางพาราน่าจะ
คนพอถอนตังค์เสร็จอาจจะมาจับจ่าย